สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันในส่วนของวันอังคารนะคะ หน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะอ่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงชัยโยปีใหม่อ่ะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราตั้งชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใครเศร้าจร
การตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย เพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เคืองใครต่างก็ไป เริ่มรบมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขออายุ ยืนยังสมที่หวัง ปองมันให้คุณทองเชิญฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัยมุ่งในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง ในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ค่ะกิจกรรมที่สองนะคะก็คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะอ่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมีภาพนะคะวันปีใหม่มาให้เด็กๆดูนะคะ ดูภาพแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวงานปีใหม่หรือไม่คะ อ่า แล้วเด็กๆไปเที่ยวงานปีใหม่กับใครบ้างเอ่ย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่างานปีใหม่จัดขึ้นที่ไหน อ่า แล้วเด็กๆบอกได้หรือไม่คะว่าในงานปีใหม่มีการทำอะไรบ้าง ค่ะ กิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่นะคะ หรือว่าเทศกาลปีใหม่จะจัดขึ้นประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น การทำบุญตักบาตร ปล่อยนก ปล่อยปลา เที่ยวงานกาชาด หรือร่วมงานเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ อาจจะมีการส่งบัตรอวยพร หรือมอบของขวัญปีใหม่หรืออาจจะเป็นการขอพรจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักเป็นต้นค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์ประจำวันมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ คำศัพท์วันนี้นะคะ ก็คือคำว่า happy นั่นเองค่ะ สะกดด้วยตัว H A P P Y อ่านว่า happy แปลว่าความสุขนั่นเองค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่สาม กิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ อ่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ออกแบบลวดลายกล่องของขวัญตามจินตนาการเลยนะคะ อ่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีดินสอ ยางลบ และก็สีนั่นเองค่ะ หากเด็กๆออกแบบลวดลายตกแต่งเรียบร้อยแล้วเด็กๆ อย่าลืมตั้งชื่อผลงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมครบทั้งสามกิจกรรมแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับทั้งความรู้และก็ความสนุกสนานไปพร้อมๆกัน อ่า วันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ